จงใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ วันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตานะครับท่านที่เกิด พุธกลางวันนะครับวันที่สองสิงหาถึงแปดสิงหาดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไร ใบแรกสามไม้เท้าใบที่สี่นะครับแปดถ้วย ใบที่ห้าห้าไม้เท้าใบที่หกหนึ่งไม้เท้าสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ระมัดระวังอารมณ์ระมัดระวังจิตใจตัวเองนะครับเพราะมันฟุ้งซ่านมากนะครับมีปัญหาในเรื่องความรักนะครับทำให้เสียอกเสียใจกันนะครับนะครับในสัปดาห์นี้แต่งานปังนะครับนะบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือบริษัทต่างประเทศปังนะการงานนะครับบางดวงชะตาอาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงานไกลๆนะครับก็เลยมีปัญหากันงานมาเร่งด่วนนะครับยวดยานพาหนะฟังให้ดีนะครับดูแลให้ดีนะครับ ล้อนะครับล้อหน้ามีปัญหาแน่ๆนะครับสำหรับคนที่มียวดยานพาหนะแต่คนที่ไม่มียวดยานพาหนะในสัปดาห์นี้สองถึงแปดสิงหาให้นั่งเวลานั่งรถให้นั่งด้านหลังนะครับนะครับนั่งข้างหลังนะครับ งานมาปังนะครับงานปังจะทำให้มั่นคงมีการเดินทางไกลนะครับอาจจะ อาจจะทะเลาะกันอาจจะมีปากมีเสียงกับแฟนก็ได้นะครับในสัปดาห์นี้หรือคนที่เป็นผู้หญิงนะครับเป็นเจ้านายเราหรือใครที่เป็นผู้หญิงในองค์กรเราพยายามอย่ามีปัญหากับเขานะครับเพราะงานมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับดีที่สุดเด่นที่สุดคือโชคลาภนะครับโชคลาภได้สามถ้วยปังมากนะครับคนที่เกิด พุธกลางวันนะครับความรักทำใจให้ดีการเงินก็เหมือนกันนะครับการเงินได้มาจากงานนะครับแต่อาจจะหมดไปบางคนที่มียวดยานพาหนะอาจจะต้องไปซ่อมแซมยวดยานพาหนะ สุขภาพสุขภาพตอนนี้ให้ระมัดระวังการเดินอาจมีสะดุดหกล้มได้นะครับสำหรับคนที่เกิดพุธกลางวันนะครับทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ